บนบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ไปนี้จะเป็นอุป,ปนิสัยปัใจจัยให้ถึงบันนิพพานในปัจจุบันและอนาคตการเบืองงานนนเธอพุทธ

สัมปชิชามินาสังสโมพกรมาจามาเทวะสเพยาขาปารายติพรมาจามาเทวะอภิราภาพวันตุเมมาภุญโญมหาราบุพวันตุเมมิเทปังหะติพุทธมะอาุลโมพุทธายะวิระทายโยวิระพูนัยยังวิละอิงสาวิละตาสีวิระตาสาวิละอิโยพุธะสัมมานิมามะพุทะสัสสะวะหุมสัพพชิชามิเป็นงเมืองบาวาหาดูรือ สัมปชิสามินาสังสีโมภมมาสมาธิวาสัพพยฆาปะรยันติภมาสมาธิวาอภิดาภะอวันตุมีมาบุญโยมหาราภูปภันตมีมิเตปาหัวติพุทธมัอตุนโมพุทธายะวิรัตโยวิรักโณยังวิระอิงสาวิระตตาสีวิระตาสาวิรัติสิโยพุทธัสสัมณีมามัตถ์ธัสสัตสังุมสัมปชิชามิพิงพิงปภะอาหะรือ สามจีชามีนาสัสิโมพรรมาจมาเทวะสัพยฆาปไตยเทโรมาจมาเทวะอภิดาปะวัตุมีมาคุญโยมาหาโวภะวันตุมีมิเตปังอติพุทธมะอุณะมพุายะเวลทายโยระโคนายังเวลาหิงสาเวลัตศีเวลัตาสาิโยพุทธะสัมณีมามะพุทธะสัศบลง สัพจิจารมิเป็นงเพงปะปะหาสัพจิจามินาสัสิมประมาจมาเทวสเพฆาปดตยันติประมาจมาเทวอภิดาภาผวันตุณีมหาปุญโยมหาดาภูปะตุเมมิเตปามติพุทธมะอาุณมุทยะวิรัตโยรโกในยังวิละอินสาวิระตาสีวรัตาสาวิระจิโย သစ္စာမနိမမပသစ္စာသောဟံသပတိဇာမီဖိင္မေမပာဟာရေသမာတိဇမီနာသံသိမ္မပရမသမာသေဝသပေယခပဒယံတိပရမသမာသေဝအပိဒပပဝတ္တိမဟာဘုံညောမဟာဒါပပဝတ္တိမိတေဝအောင်အတိပထမအာဥဒမောဘဒယဝရတေယဥရကောနယဝိရိစ္ဆာဝရတသိဝရတသာဝရတိယ พุทธะสามานีมามาพุทธศสสน์ะหมสามปจิจัสมิพิมพิมปาปะอาหารเื่อสัมปจิจัสมินาสิโมพรหมาจามาติวะสเปยคคาปะไรยันติพรหมาจามาติวะอภิดาปะวันตุเมมหาปุญญวมหาดาปะวันตุเมมิเตปะอมหติพุทธะมะอุณโมพุทธยะวิรัตโยวิรัโกในายังวิรัิหิสาวิรัตสีวิรัตสาประชโย พุทธสามณีมามะพุทธสัสสะสงฆสัมปิชามิเปกไพบาเรจมัจจะมีนะสัสสิโมพุทธะสัมมาทิภาสะเปยยะกะปะรายะเตพุทธะสัมมาทิภาะปะปะวันตุมีมหาบุญโยมหาลาภะปะปะวันตุมีมิตเตภาหุมะติพุทธะมะอะหังนะโมพุทธยะวิรัทะยุเบคะนังวิระหินวิระอินทาวิรัทะเสยุระทะสาหะระสีโยพุทธสามณีมามะพุทธสัสสะสงฆสัมปิชามิเปกไพบาเร สัพพิชามาสัสสมรมาจฉามัธยวสัพเพยกับารายนเตมมาจะมัธยววิรัุมมาปัญญมาดาปตุมมิเตปะหัวติพุทธะนัโบกุตยะวิรัตโยบระคุูนยยงวิราิหสามวิรัสรัศสามวิริโยพุสัมมานิมามาพุธสสะสังมสะพิชาะมิเพเพปะปะหาเดิ ตํวติสามิกนาสอนเสโมพรมาสมาธิวัสสัพพยคาปะรายะเตพรมาสมาธิวะอปิรัปปะปะวะติเมมหาปุญโญมะอะระภะวะติมีมิทิปะมุหะติพุทธะมะอะอุภะโมพุทธะยะวิรัทะยุระโกนยะวิลาหิสาวะระตะสีวิรัทะสาวะระอะจิโยพุทธะสัมมณีมะมะพุทธัสสะปะหุงสัปปะติตัมมีปิปิปะภาหะระ พุทธังเกี่ยวข้าบพายธรรมังเกี่ยวข้าบพาสังฆังเกี่ยวข้าบพายพุทโธสุน่ายสัตวินิาสันติพุทธังเกี่ยวข้าธรรมังเกี่ยวข้าสังฆังเกี่ยวข้าพักปุทธเจ้ายัมัอิติปิโสประกอบ